ดูตลาดวิเชียรบุรีบ้านเรานะครับ
น้องเขายังมายืนคุยกันหนู ถามพี่ ขับรถเก่งยังเนี่ย บอกพี่ไปเรียนเพิ่มมันก็ไม่เท่ากับพี่ต้องลองขับเองนะ ยิ่งขับถนนยากๆพี่ก็ต้องลอง มันจะค่อยเป็นประสบการณ์ เขาบอกเออครูเขาก็บอกพี่งั้นน่ะ
นี่คิดดี
โรงเรียนก็แหมก็เหมือนกับที่บีขอคุณขับวันนั้นแหละความคิดบีคิดอย่างนี้แหละ เขาบอกว่า ครูก็พูดกับพี่อย่างนี้แหละ ความชีวิตจริงอ่ะ มันอยู่ที่รถเนี่ยแหละที่เราต้องใช้เนี่ยไอโรงเรียนมันแค่ใบเบิกทาง บอก
ต้องหัด
มันจะแต่ทีนี้อย่างว่าเวลาถ้าเกิดไปไหนเกิดหนูขับเองมันชื่อรถมันไม่ใช่ชื่อหนูเวลามันเกิดอุบัติเหตุก็ต้อง จะไปเดือดร้อนคืออีกคนที่มันเกิดไม่ได้ไปด้วยกันมันจะวุ่นวายเลย ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละบางทีแต่ก็ค่อยๆขับไปบอก มันจะได้ชิน ไอ้น้องเนี้ยบอกพี่ขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวมัน